สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาทีเด็ดบอลคู่โมนาโกกับเรอัลโซเซียนะครับ เจ้าบ้านโมนาโกนะครับ ผลงานในรอบนี้ ผลงานในภาพรวมในรอบนี้ของเขานะก็ถือว่า เฮ็ดผลงานได้บ่ขี้ฮ้ายอยู่เหมือนกันครับเพราะลงเล่นมาแล้ว4นัดยังบ่แพ้ไผเลยมานะครับ เป็นการชนะ2และเสมอ2นะครับ เกม ขณะที่ทีมเยือนอย่างเรอัลโซเซียดาดนะครับ ผลงานโดยภาพรวมใน รอบนี้ของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าเฮ็ดผลงานได้บ่เบิ่งกับขี้ฮ้ายปานใดนะครับเพราะลงเล่นมาแล้ว4นัด แม้ว่าจะเก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ แต่พวกเขาก็ยังบ่แพ้ไผมาทั้ง4นัดนะครับและเกมนี้แม้ว่าเกม นี้ก็ โซเซียดาดเองเขาก็ ต้องมาบุกเจอกับทีมจ่าฝูงของกลุ่มนะครับ ที่เจอกันมาในเกมนัดแรกนะครับ เป็นเรอัลโซเซียดาดนะครับ ครับเหตุให้ เพียงแค่เสมอมาเท่านั้นนะครับ เกมนี้มองว่าก็บ่น่าจะถึงกับเบิ่งยากเกินไปนะครับ เพราะถ้าเทียบเบิ่งจากในเรื่องของสภาพ ความพร้อมของทีมนะครับ ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของทีมเยือนนะครับเรอัลโซเซียดาดนะครับ ที่มาโดยสภาพทีมที่ค่อนข้างเบิ่ง พร้อมรบกว่านะครับ เกมนี้น่าจะให้เลือก ผู้ชนะมองว่าเป็นทางด้านทีมเยือนนะครับเรอัลโซเซียดาดนะครับ ที่เบิ่งมีภาษีภาษากว่านะครับ เห็นควรมาเลือกเชียร์โซเซียดาดนะครับ ฟันธงครับโซเซียดาดนะครับ เรอัลโซเซียดาดนะครับน่าจะ พลิกเอาชนะได้นะครับ บ่ซั้นก็เสมอนะครับ สำหรับใคร มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายด้วยครับขอบคุณครับ